ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สวัสดีครับนี่คือรายการสุขและสวยนะครับสวัสดีปีใหม่
สวัสดีครับ โอ้ยแน่นอนเลยครับเอ๊ะปีนี้เป็นปีแพะ
เป็นปีแพ้ที่ชงกับปีพี่ซึ่งเป็นปีฉลู 100%
โอ้โห
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครพบใครเห็นพี่ตามวัดตามวาไม่ต้องกลัวนะครับ
<laughs> กลัวไหมครับ
ไม่เชื่ออะไรมากมายแต่ทำแล้วสบายใจ
<laughs> แต่ถ้ามีใครบอกว่าต้องไปทำอะไรใหญ่ๆโตๆอย่างเงี้ยอาจารย์จะทำไหม
ถ้าหากว่าคนที่แนะนำให้พี่ทำ
อืม
เขาไม่ได้ประโยชน์จากสิ่งที่เขาแนะพี่ทำสมมติต้นไม่ใช่หมอดู
อ๋อ อ่า
ต้นไม่ได้เป็นคนที่มีศาลเจ้า
อ่าฮะ
แล้วต้นมาแนะนำพี่จะทำแต่ถ้าเกิดว่าต้นเป็นเจ้าของตำหนัก
ไม่ได้ทำธุรกิจทางด้านนี้อืม ครับ
ถ้าต้นเป็นหมอดู
มาบูชาของผมสิ
แล้วก็ต้องทำกันที่ต้น
อ่า
นะแล้วต้นบอกว่าโอเคเดี๋ยวผมทำให้
ครับ
ไอ้พวกเครื่องสังเวยต่างๆเนี่ยอาจารย์มาตัวเปล่าเดี๋ยวทั้งผมทำให้
อืมอืม จัดเตรียมไว้ให้
สนนราคาเท่านั้นเท่านี้พี่ไม่ทำ
อ๋ออันนี้ก็เป็นอีกข้อสังเกตหนึ่งที่
ก็เป็นการแสดงถึงความไม่งมงาย
ตัวอย่าง อืมอือฮึ
ถูกไหมแต่ถ้าเกิดเขาจะเอาเงินเราเป็นหมื่นเป็น 20,000 30,000แต่เรายอมให้เนี่ยเราเริ่มงมงายแล้วถูกไหมคะ
ครับ อ่าฮะ ครับ
เพราะฉะนั้น ถามว่าพี่จะทำอะไรเกี่ยวกับปีชงไหม
อืม
ตอบได้เลยทำ
นั่นก็คือสิ่งที่ฝากเอาไว้สำหรับแง่คิดในช่วงปีใหม่นี้นะครับเช่นเดียวกันเรายังคงมีเรื่องที่เป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะมีรูปร่างเสีย
ค่ะ <laughs>
<laughs> โดยเฉพาะเพิ่งผ่านปีใหม่ยังฉลองกันยังไม่อิ่มหนำสำราญกันเต็มที่
ค่ะ
ไปฟังกันดูเลยครับ คุณผู้ชมจะเชื่อไหมครับว่าบิสกิตชิ้นเล็กๆประมาณ 4-5 ชิ้นเนี่ยสามารถทดแทนอาหาร 1 มื้อได้จะเป็นจริงอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกับคุณอัยรินทร์อุดมโชควิจิตรหรือว่าคุณไอครับสวัสดีครับคุณไอครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
แต่อาจารย์เสรีไม่เชื่อ
ะ
ที่พี่ไม่เชื่อเนี่ยพี่ไม่ได้หมายความมันไม่อิ่ม
อืม
แต่มันไม่หายอยากเพราะความอร่อยเข้าใจไหมคะ
มันไม่พอ
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้นเชื่อไหมว่าอาหารหลายอย่างเนี่ยนะคะจำนวนที่เรากินไปเนี่ยมันอิ่มแล้ว
ครับ มันเกินกว่าที่ต้องการ
แต่เราเนี่ย กำจัดความอยากไม่ได้
ไม่ได้
แต่คุณไอซ์เขาเก่งไงใช่ไหม
ครับ เดิมทีของคุณไอเนี่ย ต้องเรียนคุณผู้ชมว่า ก็เป็นผู้ที่มีเรื่องของอายุพอสมควรแล้วนะฮะ
ด้วยค่ะ 50กว่าแล้วก็การเผาผลาญมันก็จะลดน้อยลง
แอบถามสัดส่วน สูงเท่าไหร่ครับ
สูง160ค่ะ
160น้ำหนักก่อนหน้าที่จะมาได้
น้ำหนัก 68.9ค่ะ
68
18.9กิโลค่ะ
กับ
ปัจจุบันนี้62
ใช่ค่ะ62กิโลค่ะ
โอ้โห
จริงค่ะ
ก็ถือว่าตอนนั้นก็เจ้าเนื้อพอสมควร
ใช่ค่ะเพราะก็
เออ
ลูกศิษย์เก่าๆก็จะจำไม่ได้เลยเวลาเจอเนี่ยค่ะเพราะเมื่อก่อนจะผอมมากค่ะ
ครับ อืมแต่พอสาวขึ้นเรื่อยๆ
อืม
<laughs> ก็เลยมีน้ำหนักขึ้นตาม
ใช่ค่ะ enjoy
นึกยังไงมาเจอเนี่ยคะ
ก็ทำบิมอยู่แล้วค่ะ
อ่า
แล้วก็ประทับใจตัวสีเขียวอยู่ค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
เพราะว่า ทานแล้วตัวเองเนี่ยคือมีเนื้องอกนะคะอาจารย์แต่ว่า ก็ตอนนี้รู้เลยว่าเนื้อคือเนื้องอกจะรู้เลยว่าแบบมันท้องมันป่องค่ะเสร็จแล้วตอนเนี้ยท้องมันยุบไปเลย
แล้วก็มาเจอนี้
ใช่ค่ะ
ที่อาจารย์พิเชษแนะนำ
ใช่ค่ะอาจารย์บอกว่าชุดนี้เลยพอดีช่วงนั้นมีความรู้สึกว่าอุ๊ยมันอึดอัดมากเลยอยากจะลดความอ้วนจริงๆเพราะมัน69กิโลปกติเนี่ยถ้า58กิโลเมื่อก่อน58กิโลเนี่ยมันขึ้นมา10กิโลเนี่ยรู้สึกว่าเวลาจะใส่ถุงเท้าก้มลงไปเนี่ยรู้สึกมัน
เออ ครับ
ใช่
อึดอัดพุงไปหมด
มันติด
อ่าฮะ
เลย
อ่าฮะ
อืม
แล้วเวลาใส่เสื้อผ้าก็ต้องซื้อเสื้อใหม่ตลอดนะคะเพราะว่าต้องใส่แบบหลวมๆนิดนึงไม่งั้นออกไปข้างนอกแล้วจะรู้สึกว่ามันไม่คล่องตัวค่ะ
อื ม ครับครับ
อืมมันไม่สบายด้วยแหละ
ไม่สบายค่ะอาจารย์แล้วอาจารย์พิเชษก็บอกว่าชุดนี้ดีมากเลย
ต้องทดลองเลย
<laughs> ชุดนี้ดีมากแล้วอาจารย์ก็เอามาทำโปรโมชั่นที่บริษัท
อ่ะแล้วทานยังไงคะ
อ่ะเริ่มต้น
ก็อันนี้จะมีลังหนึ่งจะมี24กระป๋อง
เป็น Gold Chef Drink
Go Chef Drink ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้ค่ะหนึ่งกระป๋องกับ
ครับ
อันนี้ค่ะ10ชิ้นอันนี้10ชิ้นนับมาแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะประมาณ
ใช่ค่ะ10ชิ้นค่ะแต่ว่ามื้อวันแรกที่ทานนะคะ ก็ทานไปก่อน4ชิ้นนะคะทานไปเอ๊ะทำไม มันรู้สึกว่ามันอิ่มมากเลย
คือทาน ตรงกับมื้ออาหาร
ทานเวลาทานเนี่ยค่ะอ๋อไม่ค่ะคืออย่างนี้ตอนเช้าเนี่ยนะคะทานปกติเลยค่ะเป็นคนที่ทานเช้า
ครับ
เยอะ
ดีค่ะดีดี
อ่า
ทานเช้ามากค่ะ
คือมื้อเช้านี้ทานหนัก
ทั้ง ผักสดทั้งปลาทั้งแต่ว่าไม่ค่อยเน้นแป้งอยู่แล้วเพราะเป็นคนไม่ชอบทานแป้งเยอะ
ครับอืม
มื้อเช้าแต่ทานเต็มที่นะคะ
อืมฮึ
ทีนี้กลางวันเนี่ยเนื่องจากเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ย เราจะไม่ค่อยสะดวกแต่ว่าอันนี้ดีมากเลยเพราะว่า
ครับ อืม
พกไปได้เลยเนาะ
เราพกไป
อ่า
10 ชิ้นกันหนึ่งกระป๋อง
กับอันนี้ค่ะใส่ถุงเล็กๆไป10 ชิ้นเสร็จแล้วเราก็ไปนั่งทานอาจารย์ก็บอกให้ทานคู่กันเคี้ยว
ค่ะ
ครับ
ช้าๆทานไปเรื่อยๆโอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่าไอ้สี่ชิ้นน่ะเล็กๆแค่นี้เองอะค่ะ
อืม อือฮึ
4ชิ้นรู้สึกว่ามันอิ่มแล้ว
วันแรกเท่านั้น
วันแรกค่ะวันแรก
รู้สึกเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะแต่ก็ทานจนหมดนะคะตาม
เพราะถ้าเกิดทานไม่หมดเนี่ยมันไม่ครบจำนวนมื้ออาจจะยั่วยุทำให้เราหิวหลังจากประมาณ1 หรือ 2 ชั่วโมงอ่ะจริงๆ
แต่
เออ
ไม่เป็นนะคะแล้วไม่เคยทานยาลดความอ้วนที่ไหนด้วยนะคะ
เอาไม่เคยทดลองสูตรไหนเลย
ไม่เคยทดลองสูตรไหนเลยค่ะก็มาทดลองสูตรนี้ก็มีความรู้สึกว่าประทับใจตรงที่ว่า
อือหือ อ่ะ วันแรกมื้อแรกเนี่ยเป็นมื้อกลางวัน
ค่ะ
10 ชิ้น
ใช่ค่ะ
กับ1กระป๋อง
ใช่ค่ะ
อยู่ได้ถึงกี่โมง
ก็ไม่รู้สึกหิวเลยไม่รู้สึกหิวเลยจริงๆค่ะ
อ๋อ
ทีนี้ตอนเย็นเนี่ย ก็ปกติก็จะเป็นคนที่ทานน้อยอยู่แล้วตอนเย็นแต่ว่าทานเนี่ยกระป๋องเดียวบิสกิตก็ไม่ทานแล้วอ่ะ
ครับ
คือไม่อยากทานบิสกิตมันอยู่เลยค่ะมันอยู่ท้อง
อ๋อ
อืม
ไม่โหยระหว่างมื้อ
มัน ไม่เลยค่ะ
ทานอาหารอะไรยังไงเช้ายังเหมือนเดิมจัดเต็มเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมแล้วบางมื้อเนี่ยคือแบบมีอยู่พอหลังจาก3 วันเนี่ยค่ะพอดีเจอกับงานเลี้ยง
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็อาหารโรงแรมเนี่ย เนื่องจากเป็นญาติสนิทเช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะก็ต้องไปงาน
ไปทั้งเช้าอยู่กลางวันด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็เย็นก็ไปงานอีกก็
คงไม่ได้พกไปมั้ง
ไม่ได้พก <laughs> แต่ก็ทานแบบเต็มที่หลายวันก็คือทานแบบว่าเอาไว้เนี่ยนำเอาเนี่ยนำก่อนเพราะว่าท่านอาจารย์พิเชษบอกว่าตัวเนี้ยมันจะไปบล็อกแป้งให้เปลี่ยน
อ่าพอไม่ได้พก ครับ อ๋อ
ให้บล็อกให้แป้งเนี่ยไม่ให้กลายเป็นน้ำตาล
ซึ่งส่วนผสมของ Gold Chef Drink เนี่ยประกอบไปด้วยเนื้อมังคุด
ค่ะ
น้ำแล้วก็มีผลส้มแขกแห้ง
ค่ะ
ซึ่งวิธีกินที่ถูกต้องคือควรจะกินน้ำมังคุดก่อนกินบิสกิตใช่ไหมคะ
ที่เหลือไม่มีน้ำตาลเลย
ใช่ค่ะไม่ค่ะกินควบคู่ค่ะอาจารย์
อ่า ไม่กินคู่แต่ว่าอะไรกินก่อนล่ะ
แต่ถ้าสมมติเราไม่กินบิสกิตค่ะอาจารย์เราสามารถทานอย่างอื่นได้เพราะมันเบื่อนะคะถ้า3-4
ค่ะ
วันไปแล้วเราอาจจะไม่อยากทานบิสกิตเนี่ยเราก็ทานอันนี้ก่อนเลยค่ะแล้วก็ทานก๋วยเตี๋ยว
อืม อือหือ
หรือทานอะไรก็ได้แต่ว่าทานแค่3 คำอะค่ะมันอิ่มเลย
แต่เอาอย่างนี้ละกันพี่แนะนำ เพื่อกำลังใจเบื้องต้น ทำใจให้ได้สัก7 วัน
ครับ
อ่ะจริงๆแล้วหลังจากนั้นก็เป็น3 วันเว้น2 วัน3 วันเว้น2 วันก็
ได้ไหม
น่าจะได้นะ
คือหนูไม่ได้เคร่งเครียดเลยค่ะอาจารย์
นี่ไงก็แสดงว่า
อืม
หนูไม่ได้
เขาไม่ได้ทุกวัน
เคร่งไม่แต่หนูทานน้ำมังคุดเนี่ย
ทุกวัน
ทุกวันวันละ 2 กระป๋อง
แต่บิสกิตไม่ได้ทุกวันใช่ไหมคะ
บิสกิต บิสกิตบอกได้เลยว่าหลังๆนี่จะไม่ได้ทานเลยอะค่ะ มีวันหนึ่งคือลดพอ4 กิโลมีความรู้สึกว่ามันเสถียรเลยค่ะมันทานไปเป็นอาทิตย์นะก็ยังอยู่ที่4
อ่าฮะ
กิโล แต่เราไม่รู้สึกว่าเราหิว
อ่าฮะ
เราเหนื่อยหรือว่าอะไรเลยเพราะว่าบางวันนี่สอนเช้ากลางวันเย็นนะคะ
ครับอืม
แต่พอมาทาน แค่น้ำมังคุดแค่กระป๋องเดียวจะรู้สึกว่าสดชื่นมากเลย จะเหมือนกับว่ามันได้สารอาหารเต็มที่
อ๋อ ครับ
ค่ะ
เกินกว่าที่ร่างกายจะต้องบริโภคมากไปกว่านั้นไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นค่ะ แล้วอาจารย์ก็บอกว่าถ้าหิวให้กิน
อืม
ถ้าอิ่มให้หยุด ถ้าง่วงห้ามนอนคือในระหว่างวันน่ะพยายามไปทำอย่างอื่นไม่ให้นอนก็ยึดหลัก
ง่วงห้ามนอน
ยึดหลักสามนี้
รู้สึกมีคำกริยาตัวหนึ่งนะ
อืม
ที่ไม่เข้ามาในนี้เลยนะ
ครับ
และอย่าปล่อยให้เข้ามานะ
คือ
อยาก ก็นี่ไงหิวให้กิน
หิวให้กิน
อิ่มให้หยุด
อ่า
แล้วก็อย่างง่วงนอน
ง่วงห้ามนอน
ให้มีกิจกรรมทำ
อืม
นี่มีอยู่คำหนึ่งที่อาจารย์ไม่พูดถึงแต่มันจะมา
ครับ <laughs> คือความอยากเออ
มันก็
คือทั้งต้องหยุดความอยากให้ได้คือพี่เชื่อนะว่าร่างกายคนเราเนี่ยอย่างที่คุณนายพูดอะ
อืม
ถ้าสมมติเรากินอาหารให้ถูกประเภทเนี่ย
ครับ
เพียงไม่กี่ชิ้นกี่คำมันจะอิ่ม
ค่ะ
นะคะถ้ามันถูกประเภทนะ
ก็คือครบตามที่ร่างกาย
ค่ะ
เหมือนอย่างเมื่อเรากินเม็ดแมงลัก2ช้อนเราก็จะรู้สึกอิ่ม
ต้องการแค่นั้นเอง
ค่ะ
นะแต่ในขณะเดียวกันเรากินบางอย่างเนี่ยกินจะเป็นโลอ่ะยังไม่อิ่มเลยใช่ไหม
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไอ้ความอิ่มทางร่างกายมันชัดเจน แต่ความอยากทางใจเนี่ยไม่ค่อยชัด
ใช่ค่ะแต่บางมื้อก็อยากทานนะคะอาจารย์ก็ทานได้ค่ะแต่ว่าให้ทานน้ำมังคุดก่อน
นะ
อื
ก็อย่างที่บอกว่า
มันไปบล็อกแป้ง
ม
อ
ไม่ให้กลายเป็นน้ำตาล
ย่าเผลอต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็ไม่ว่าจะกินบิสกิตหรือไม่กินก็ตาม
อืม
ขอให้กินน้ำมังคุดวันละ 2 กระป๋อง
ใช่ค่ะ
ดักเอาไว้ให้ได้
ใช่ค่ะ ก่อนอาหารทุกครั้ง
กลางวันเย็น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 อย่าง
ก่อน
แล้วยังม
เงี้ยเนาะ
อาหาร
ีวนเวียนกลับไปบุฟเฟ่90นาทียังมี
ช่วงนี้รู้สึกว่าอยากจะลดนะคะก็เลยเพื่อนก็ชวนแต่บอกว่าเดี๋ยวข
ขอเว้นไว้ก่อน
อเว้นไว้ก่อน
สรุปความเบ็ดเสร็จแล้วตลอดระยะเวลาที่คุณไอทานมา
มี ค่ะ
นับเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วครับ
ก็เกือบเดือนแล้วนะคะ
เกือบเดือนแล้ว
ค่ะ
ได้ไปทั้งหมดกี่โลคะ
ลดไปทั้งหมด
เกือบ7 กิโลค่ะวันนี้
6 กิโลอย่างที่บอกไงจาก69เหลือ62
ใช่ค่ะเกือบ7 กิโล
อืม 7 กิโลแล้วนิ่งๆหรือยังมีบูบบูบวาบวาบขึ้นขึ้นลงลงไห่ม
ตอนนี้นิ่ง เอ อ ไม่รู้สึกว่ามันยังเสถียรอยู่นะคะช่วงนี้ก็ชั่งทีไรก็ได้62
อือหือ
62เศษเศษก็ถือว่าเสถียรเสถียร
มีโยโย่มีอาการแบบ
ไม่รู้สึกโยโย่อะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะนี่เป็นความจริงนะคะเพราะว่าไม่ได้ค่าโฆษณาเลยแม้แต่บาทเดียว
ไม่โหย อ๋อ <laughs> ไม่หวิวไม่อะไรเลยนะฮะ
ไม่มีค่ะ
อ่านะ
ออกกำลังกายเหมือนเดิม
จัดมาจัดมาจัดมา
<laughs> จัดเต็มด้วยเออ
ตั้งแต่จัดเต็มเลยอ่ะ
เออเอาละ
โอเค
ก็เป็นชุดที่เราพัฒนาขึ้นมา จากที่เรามีการสะสมความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ลดความอ้วน ซึ่งเราทำมาแล้วเป็นเวลา 10 ปีเนี่ยนะฮะ มีการเผยแพร่ผลงานไปนานาชาติแล้วนะแล้วเรารู้ว่ากลไกการลดความอ้วนลดไขมันส่วนเกินมันเป็นยังไง เรายุคนี้เราก็บอกว่าเราอยากจะให้ลดไขมันส่วนเกิน แล้วก็เพลิดเพลินกับรสชาติด้วยมันไม่เครียดนะครับ แล้วก็เพลินๆไปไขมันหายไป น้ำหนักหายไป เพราะเราเลยออกแบบบิสกิตนะให้กินกับน้ำมังคุดแทนอาหารหนึ่งมื้อนะในหลักการก็คือว่าในช่วงมื้อแรกๆ เราให้กินบิสกิตไปถึง10 ชิ้นอย่างมาก แล้วก็ แกล้มกับน้ำมังคุดนะ1กระป๋อง วันละ1ครั้ง แล้วอีกมื้อหนึ่งก็ใช้เฉพาะน้ำมังคุด1กระป๋องเท่านั้นเองนะครับ ลักษณะอย่างนี้การทำอย่างนี้มันจะทำให้น้ำหนักของเราลดลงไปได้ค่อนข้างจะชัดเจนเพราะเราจะอิ่มมากเลยอิ่มมากจากอะไรครับจากเอาแป้งที่เราใส่เข้าไปในบิสกิตหลักการทั่วไปก็บอกลดความอ้วนเนี่ยอย่าใส่แป้งแต่เรารู้ว่ากลไกในการทำงานของผลิตภัณฑ์เหล่านี้มันทำยังไงว่าเราต้องใส่แป้งเข้าไปนิดนึงแป้งเข้าไปแล้วมันก็จะกลายเป็นไกลโคเจนนะฮะซึ่งเป็นสารสะสมพลังงานซึ่งอยู่ในตับในกล้ามเนื้อ พอตับกล้ามเนื้อมีไกลโคเจนอยู่มันก็ส่งสัญญาณผ่านประสาทคู่ที่10ของเราเนี่ยฮะไปทำให้รู้สึกว่าอิ่มซึ่งเป็นอาการอิ่มปกติธรรมดาของเราทุกๆมื้อก็เป็นไปตามธรรมชาติเมื่อเราอิ่มแล้วก็อิ่มนานด้วยเพราะแป้งที่ใส่เข้าไปอยู่ในไกลโคเจนแต่สิ่งที่อยู่ในน้ำมังคุดและอยู่ในแป้งนั้นมันมีสาร ซูเปอร์ไฮโซซึ่งเราใส่เข้าไปเพื่อจะระงับการสร้าง ไขมันส่วนเกินนะฮะแล้วก็ทำให้ แป้งที่กินเข้าไปอยู่ในสภาพไกลโคเจนไม่ลงมาเป็นน้ำตาลถ้าเป็นน้ำตาลปุ๊บมันก็ยังสภาพเป็นน้ำตาลอยู่นั่นแหละไม่เปลี่ยนเป็นไขมันนะฮะเมื่อเป็นอย่างนั้นเราก็อิ่มนานนะอิ่มนาน ลองนึกดูครับว่าเราอิ่มนานไปเรื่อยๆสัก 2-3 วันน้ำหนักลดแน่นะฮะอย่างกรณีของอาจารย์ไอเนี่ยนะฮะ3 วันก็เป็น3 กิโลก็เนื่องจากว่าแกทานอาหาร 2-3 มื้อเนี่ยนะฮะแต่แล้ว 3-4 วันเนี่ยแทนอาหาร 3-4 มื้อมันก็แน่นอนน้ำหนักก็ลดลงแล้วก็ลดลงอย่างมีสุขภาพดีนะครับผิวพรรณจะดีขึ้น เพราะในน้ำมังคุดที่เราใส่เข้าไป มีสารซึ่งสามารถสร้างคอลลาเจนให้กับผิวพรรณด้วยและมี antioxidant อยู่ด้วยนะครับแน่นอนไขมันจะลดลงไปเปลี่ยนเป็นพลังงานให้เขาได้ใช้มันจะสุขภาพแข็งแรง จะมีพลังงานมากขึ้นอีกด้วยนะครับและกินได้นอนหลับสบายๆครับนะฮะมีความสุขจากการลดไขมันส่วนเกินแล้วก็เพลิดเพลินกับรสชาติจริงๆ